เจกต์นี้เลยพี่เจฟ
เจฟซาเตอร์
ครับผมก็ Space Shuttle Number 8 นะครับผมก็จะเป็น Asia Tour ที่เราไปกันทั้งหมด 6 เมืองนะฮะก็จริงๆเราเคยแบบ เกริ่นมาหลายรอบแล้ว มันก็จะมีจำนวนแบบต่างออกไปหลายครั้งนะฮะก็ตอนนี้ก็สรุปมาแล้วฮะก็จะเป็น6เมืองนี้นะครับผมแล้วก็ <coughs> จะเป็นทัวร์หนึ่งที่เราได้ไปแบบ เล่นที่เป็นแบบโชว์ของตัวเองจริงๆอะ ในเมืองแต่ละเมืองจริงๆ แล้วก็เป็นโชว์ที่ดีไซน์มา ในแต่ละเมืองจริง ๆ อะไรเงี้ยผมก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็จะเป็นโชว์ที่คอนเซ็ปต์เดียวกับ อัลบั้มที่ใกล้จะปล่อยด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะลิงก์กันหมดครับ
อืมอย่างหกเมือง
ทำไมทำไมเลือกของเมืองนี้มา
อืม
ก็จริงๆผมรู้สึกว่า คือในหลาย ๆ เมืองเราก็เคยไปมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วหลาย ๆ เมืองเราก็ยังไม่เคยไปแต่มันอยู่ใกล้ ๆ กันอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าบางครั้งตอนผมไปที่แบบWorld Tour ตอน KinnPorsche อะไรเงี้ยเราก็ได้ไปแตะๆมาบ้างแต่มัน
อ่า
อ่า
ไม่ใช่ทัวร์เราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราอยากจะไปแบบแต่ละเมืองด้วยทัวร์ของเราเองในโชว์ของเราเอง
อ่าฮะ
อ่า
เราคัดด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ
มันแตกต่างกันไหมอะแต่ละที่มันแบบ
แต่ละเมืองคือ
อืม
เหมือนกันหรือว่าต้องมี
ผมว่าแต่ละเมืองเนี่ยเขาจะมี energy ที่ต่างกันอยู่แล้ว
อืม
อ่า
เขาจะมี energy ของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ จากที่สัมผัสคราวที่แล้วอ่ะก็เขาก็จะมี energy นะบาง เมืองเขาก็จะมีความแบบ enjoy แบบเงียบๆ
อืม
อ่า
บางเมืองก็จะมีความแบบครึกครื้นกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่แต่ละเมืองก็ผมก็รู้สึกว่ามันก็ สนุกอ่ะมันมีเสน่ห์ของมันอะไรเงี้ย
แสดงว่าแต่ละเมืองจะต้องมีโชว์ที่แตกต่างกันไม่เหมือนกัน
เออมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ผมปกติผมเวลาไปโชว์แต่ละเมืองผมจะมี แบบบางเพลงอยู่แล้วที่ร้องต่างออกไป
อ่า
มันอาจจะเป็นเพลงที่เขาคุ้นหู
อืม
หรืออะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราแบบมัน connect กันอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีอะไรแบบนั้น
อืม
line up ที่มันจะเลือกขึ้นมาเพื่อมันจะไปลิงก์กับอัลบั้มของเราจะเป็นยังไงอะ
จริงๆ ความ connect กันระหว่างอัลบั้มกับทัวร์มันคืออยู่ในเรื่องของคอนเซ็ปต์
อืม
Space Shuttle Number 8 อะไรเงี้ยที่แบบถ้าสมมุติว่าใครได้เห็นตัว trailer ไปจะแบบถ้าไปแกะดูอะในแต่ละ piece อะมันคือ element บางอย่างที่ผมใส่เข้ามา
ที่เราแอบใส่ไว้
อ่า
ใช่
แอบใส่ไป
อ่า
อย่างเห็นค้อนเปื้อนเลือด
อ่า
อ่า
เราจะเห็น ตัว sunshine ที่ปรากฏตัวในดึมๆอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งแต่ในนั้นนะมันก็จะมี subtext แล้วก็จริงๆมีเรื่องราวที่ ซับซ้อนแล้วก็ ถ้าเขียนออกมาเป็นหนังสือก็คือมันจะเป็นแบบเยอะอยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ทำไมละเอียดรอในการ สร้างคอนเซ็ปต์มันนะเจฟ
อ่า
ผมรู้สึกว่า มันเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตเนาะผมรอมา10 ปีเพื่อจะได้ออกอัลบั้มนี้แล้วก็ได้มีทัวร์นี้อะไรเงี้ยผมอยากทำให้ทุกอย่างมันไม่ได้ผ่านไปผ่านไปอ่ะมันต้องมีแบบ คอนเซปต์ของมันที่ connect กันแล้วเราทุ่มทั้งหมดให้กับมันในแต่ละชิ้นจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่าง connect กันทุกอย่างต้องเป็นแบบ masterpiece ในทุกๆอันจริงๆอะไรเงี้ย
อันนี้ดีไซน์เองป่ะคะ
ใช่ครับใช่
ไดทุกอย่าง
เจฟลงมือทุกขั้นตอนเลยสำหรับโปรเจกต์นี้
ใช่ครับ ใช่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  ผม ผมชอบคือถ้าสมมุติว่าเราคุยให้คนอื่นฟังอะบางทีเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่อยู่ในหัวเราอะไรเงี้ยเราต้องบางทีผมเขียนออกมาเป็นเรื่องทั้งหมดเลย แล้วก็คุยอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่าอะไรเงี้ยหรือว่าบางอย่างอย่าง visual อะไรบางอย่างที่บางทีเขาต้องเอาจากเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่เขาจะแบบเข้าใจได้เลยอะไรเงี้ยเราต้องเล่าแล้วก็ถ่ายทอดทุกอย่างที่เรามีในหัว ให้มันเกิดมาเป็นภาพให้ได้
แล้ววันนี้ภาพทุกอย่างมันชัดเจน
ครับผม
มันเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของตัวเจฟเอง
แล้วผมตื่นเต้นมากเลยนะผมนี่เป็นทัวร์ที่เรียกว่าเป็นทัวร์ของตัวเองที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมา แล้วก็เป็นทัวร์หนึ่งที่เราก็จะต้องดีไซน์ทุกอย่างให้มันสอดคล้องกับความเป็นคอนเซปต์ครั้งที่แล้วเป็น
อ่า
Life on Saturn มันคือการที่แบบเหมือนเป็น
อ่าฮะ
take off take off ไปที่ดวงดาวเสาร์อะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นความเป็นแบบตั้งแต่เด็กจนโตจนปัจจุบันอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อน เพราะอนาคตมันคือสิ่งที่ไม่รู้มันคือ Saturn to unknown อะไรเงี้ย ถ้าเห็นในตั๋วใน trailer ก็จะเขียนว่า Saturn to unknown อะไรเงี้ย ก็คือไม่รู้จริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในทัวร์อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ผมตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าก็รู้สึกชอบที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
อ่า
ก็คือคาดเดาอะไรไม่ได้เลย
เริ่มเปิดเมืองแรกเริ่มเปิดโชว์แรกที่ประเทศไหนอะพี่เจ
ใช่ ถ้าผมจำไม่ผิดผมว่าน่าจะเป็นไทเป
อ่า
ไทเปก่อนเลยแต่จะมาปิดที่เมืองไทย
ใช่ใช่ จะไปปิดที่ไทย
เมืองไทยจะมีความพิเศษแตกต่างจากเมืองอื่นไหมฮะ
มาปิดที่กรุงเทพครับผม
เอากรุงเทพนะ
อ่าอ่า
มาปิดที่กรุงเทพ <coughs> ก็จะมีด้วยความ capacity มันอ่ะมันจะเป็น capacity ที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุด
เดี๋ยวไม่ได้บอก
แล้วก็
ยังไม่ได้ นางบอกไป
มันจะเป็นการดีไซน์โชว์ในแต่ละอันอาจจะมีเพลงที่เยอะกว่า
อืม
ที่อื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่ production เราสามารถเพราะมันเป็นบ้านเมืองเราเนาะ
อืม
อ่า
อ่าก็ดึงมา
เราก็จะ
ได้เต็มที่หน่อย
<laughs> ใช่ใช่ก็จะแบบดึงมาได้ง่ายอะไรเงี้ย
ได้
อาจจะปิดสมความยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ
มันเป็นก้าวแรกไหม
อะไรนะครับ
ปิดสมความยิ่งใหญ่
ใช่ใช่ครับผม
อืมระยะเวลาในการทำทัวร์ในครั้งนี้ของเจฟอะค่ะมันนานยาวนานขนาดไหนครับ
ประมาณ2เดือนนะครับ2เดือน
อืม
ใช่ใช่ใช่
ก็แทบไม่ได้พักเลยนะ
ก็ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้พักอยู่แล้ว
ไม่มี
<laughs> ก็ผม
ไม่มีเลย
ค่ะ
ชินแล้ว
2 เดือนนี้เราจะ
ครับผม
plan ยังไงฮะในการ ทำทั้งหมด
จริงๆอ่ะมันต้องแผนล่วงหน้าแหละครับแล้วว่าเพราะว่าจริงๆ สิ่งหนึ่งที่ challenge มากๆเลยก็คือช่วงระยะเวลาที่กุมภาไม่ใช่December กับ January อะ
อืม
ก็คือธันวากับมกราผมต้องถ่ายหนัง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ challenge ตรงว่าผมต้องมีเวลาซ้อมมีเวลาให้กับทัวร์ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ในเวลาที่ถ่ายหนังก็จะต้อง back and forth กับทีมเรื่องของโชว์ต่างๆ ทั้งหมดด้วย
ก็โหดอยู่นะ
โหดมากครับ
โหดมากเลยถือว่าเป็นก้าวแรกเลยไหมเพราะเราเคยบอกว่าเราอยากมี
ครับผม
World Tour ตอนนี้
ใช่ใช่
ความฝันของเรา
มันเป็นเอเชีย
ใช่ผมว่านี่เป็น
ทัวร์แรกแล้ว
step ที่ 2 แล้ว เพราะว่าครั้งแรก Life on Saturn มันคืออันหนึ่ง
อ่า
อันนี้คืออันสอง
อ่า
แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ก้าวถึงตรงนั้น แต่ว่าเรา plan ว่าอาจจะมีแบบเพราะเราเป็นหลายประเทศมาแล้วอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบบราซิลอะไรเงี้ยที่เราไปมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าในประเทศที่อยู่ฝั่งตอนที่เป็นแบบไกลๆอะไรเงี้ยที่เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะไปเล่นอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าเออถ้าสมมุติว่าเรามี
อ่า อ่าฮะ
world tour จริงๆเราก็อยากจะไปที่นั่นด้วย
อืม
เรื่องโชว์คงไม่น่าห่วงเหมือนกันเรื่องของ costume ต่างๆของตัว
เออ
เออ
เจฟด้วยแฟนๆ
ตัวเจ
แฟชั่นต่
ก็แฟชั่นคาดห
แฟชั่นใด
างๆเออ
วังแฟนๆคาดหวัง
ผมอาจจะไม่มีชุดเลยก็ได้นะครับ
โอ้
ๆอุ้ย
ได้เหรอ
นี่
ได้
ดีนะ
ได้เหรอ
ได้นะพี่ไม่ติดนะ
พี่ติดมั้งเหอะ
เออ
อ่ะจริงๆเราเรื่องไปลงลึกไปถึงเรื่องของ
ครับผม
แฟชั่น
แฟชั่นด้วยเลยไหมฮะ
แฟชั่น
ก็จริงๆ คือแฟชั่นเป็น element หนึ่งในตัวของผมอยู่แล้ว
อ่า
ในทุก MV จะมีความเป็นแฟชั่นอะไรอย่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะเรื่อง costume ไม่ต้องห่วงเลยครับ มันก็จะมีแล้วแต่ผมว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับผมอะคือเรื่องของโชว์มากกว่า ที่จะทำยังไงให้มันต่างจากเป็นสิ่งที่แบบทุกคนเคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วสอดคล้องกับอัลบั้มด้วย
อืมอย่างในโชว์ใน World Tour ครั้งนี้จะมีเพลงใหม่หรือว่าอะไรออกมาบ้างไหมฮะ
มันจะเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มที่กำลังจะปล่อยนั่นแหละครับผมก็จะเป็นเพลงที่ทุกคนยังไม่เคยได้ยิน
อ่าฮะ
บางเพลงไม่ได้มี MV ด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นเพลงที่
อืม
อยู่ในอัลบั้ม
อืม
เฉยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ อยากจะปล่อยให้มันก่อนที่เราจะออกไปทัวร์เพราะ
อ่า
แล้วตอนนี้
ว่าเขาจะได้ฝึกร้องครับ
ตอนนี้ปล่อยมา
อ่า
อัลบั้มเป็นยังไงบ้าง
อัลบั้มนี้มันมี
อัน
ใกล้ใกล้เสร็จยังคะหรือ
กี่เพลงยังไง
นี้เป็นตัวแทนพี่ขาวครับเนี่ยเอาทวงงาน
ว่าอะไรยังไง อัล
เออ
<laughs> ก็ตอนนี้เพลงที่ 9 แล้วเพลงที่ 9 ผมเพิ่งส่ง
เพลงที่เก้าแล้ว
demo ไปเมื่อวานเพลงที่
อ่า
อ่า
9เหลืออีกประมาณ
สาม
3 เพลง
สามเพลง
เพลง
ก็พยายามเร่งอยู่พยายามเร่งอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อ เหลือเพลง
ปล่อยหมดก่อนเวิร์ด แบบเปิดก่อนทัวร์
ก่อน
ได้ถ้าสมมุติว่าปล่อยไม่หมดไม่อัลบั้มไม่ทัน
แน่นอน
ผมแอบปล่อยเอง
ไม่เราจะต้องออกเป็นอัลบั้มก่อนเลยไหมเป็นเปิดอัลบั้มก่อนเลย
จริงๆอยากให้มันออกมาเป็นอัลบั้มเลยเพราะว่ามันจะเป็นภาพเดียวกันทั้งหมดอะไรเงี้ยทั้งตัวทัวร์แล้วก็ทั้งอัลบั้มด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืมอัลบั้มนี้ประกอบด้วยเพลงไทยกี่เพลงเพลงสากลกี่เพลงไงเจ
โอ้ ผมบอกถึงขนาดนั้นไม่ได้แต่จะมีทั้งหมด 12 เพลง
อ่าฮะ
แล้วก็จะมี Eng version ของแต่ละเพลงด้วยที่ไม่ได้รวมใน 12 เพลง
อื
โอ้
ม
กว่าจะมาเป็นทัวร์คอนเสิร์ตค่ะเส้นทาง10 ปีอะไรเป็นแรงผลักดันให้แบบเจฟเดินทางถึงจุดนี้ได้คะ
จริงๆ น่าแปลกมากที่ผมอ่ะคือ ไร้แก่นสารมากใน 10 ปีนี้ คือผมว่าทำไปโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องแบบทำอะไรให้สำเร็จเลย แค่รู้สึกว่าผมชอบร้องเพลง แล้วผมชอบแบบคอนเสิร์ตผมแบบบางทีแบบ ชอบ produce เพลงอ่ะชอบทำไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆ มันก็เหมือนแบบ สิ่งที่มันระหว่างทางมากกว่าที่มัน inspire ผมแบบอย่างเช่นแบบ ตอนที่ผมจำได้ประมาณ1 ปีก่อนหน้าเนี้ยเพลงมันเลยแบบผมได้เห็นคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าเออเราหายจากซึมเศร้าเลยอ่ะเพราะว่าเราฟังเพลงหรือว่าเรานอนไม่หลับมาเลยเป็นปีแล้วเราฟังเพลงแล้วเรานอนหลับอะไรเงี้ยเอออะไรพวกเนี้ยมันเป็น element ที่ทำให้ผมอ่ะกลายเป็นว่ามี purpose ในการทำงานเฉยเลยอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่เรา อยากทำอาชีพนี้เพราะว่าเราอยากให้คนที่เขาได้ฟังงานเราเลยเงี้ยเหมือนแบบมีความรู้สึกที่ดีขึ้นหรือว่ามีชีวิตที่แบบมีความสุขขึ้นอย่างน้อยนิดนึงเลย
ฝาก
มีอะไรไหมให้เขาฝาก
ฝากถึง
ฝากแฟนค่ะ
ไปเชียร์ทัวร์ครั้งนี้หน่อย
กับทัวร์ในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมก็นะฮะก็เป็นทัวร์ ที่เป็นแบบว่าเรียกว่าใหญ่ที่สุดของผมเลย แล้วก็เราไปกันด้วยกัน 6 เมืองนะฮะ
พูดมาเลเซียมาเลเซีย
เป็นถ้าใครอยู่ใกล้ๆตรงไหนก็แวะมาตรงนั้นนะครับผมแล้วก็
เมื่อกี้พูดมาเลเซีย
เป็นทัวร์ที่เราแบบดีไซน์ทุกๆอย่างให้มันสอดคล้องแบบมันจะมีdetail ในทุกๆอย่างจริง แล้วก็เชื่อเลยว่าเป็นโชว์ที่แบบ ผมอ่ะอยากให้มันเป็น masterpiece ในทุกช่วงของโชว์เพราะฉะนั้นอ่ะจะมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้น แล้วก็น่าติดตามแน่นอนครับผม ก็จะมี การขายที่มันแยกกันนิดนึงก็ต้องอาจจะต้องติดตามนิดนึงว่าเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยจะไปขายอยู่ที่วันที่ 31 แต่จะมีpresale วันที่ 29 มกรานะครับ31 มกราแล้วก็ที่อื่นเนี่ยจะผมถ้าเริ่มขายจริงๆเนี่ยจะเป็นวันที่ วันที่ 7 ธันวาครับผมที่เมืองอื่นจะเป็นวันที่ 7 ธันวาครับผม
จับจองตั๋วได้ทางไหนคะ
ได้ทาง Live Nation Thai Ticket Major หรือเปล่า
เออ ประมาณนั้นแหละ
<laughs> อย่าถามผมเลยผมงง
ติดตามช่องทางของเจฟแล้วกันเนาะ
ครับ